อย่าลืมกดติดตามช่อง Car Rides เพื่อรับชมข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับเทคโนโลยี อาวุธและยานพาหนะล้ำสมัยจากทั่วทุกมุมโลก ในคลิปนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับขีปนาวุธ 28 รูปีซาแมตรุ่นปี 2026 ซึ่งเป็นหนึ่งในขีปนาวุธข้ามทวีปที่ทรงพลังที่สุดของรัสเซีย ถูกออกแบบมาเพื่อแทนที่ขีปนาวุธรุ่นเก่าอย่าง R36M ที่เคยเป็นหัวใจสำคัญของกองกำลังนิวเคลียร์เชิงยุทธศาสตร์ 28 รูปีซาแมตมีความสามารถในการยิงระยะไกลสูงสุดถึง 18,000 กิโลเมตร และสามารถบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์แบบ MIRV ได้หลายหัวพร้อมกัน ซึ่งหมายความว่ามันสามารถโจมตีเป้าหมายได้หลายจุดในเวลาเดียวกัน ด้วยขีดความสามารถที่ไม่สามารถถูกสกัดกั้นได้ง่ายจากระบบต่อต้านขีปนาวุธของฝ่ายตรงข้าม 28 รูปีซาแมตจึงกลายเป็นอาวุธที่ทั่วโลกต่างจับตามอง ตัวขีปนาวุธมีน้ำหนักรวมกว่า 200 ตันแต่สามารถยิงออกจากไซโลใต้ดินและแพลตฟอร์มเคลื่อนที่ได้อย่างยืดหยุ่น และยังถูกออกแบบให้สามารถเลี่ยงระบบป้องกันภัยทางอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ รุ่นปี 2026 ได้รับการพัฒนาในหลายด้านทั้งการลดน้ำหนักของโครงสร้างเพื่อเพิ่มความเร็ว ระบบนำวิถีอัจฉริยะที่สามารถเล็งเป้าหมายได้แม่นยำมากขึ้น รวมถึงเทคโนโลยีการสื่อสารเข้ารหัสที่ช่วยให้สามารถควบคุมการยิงจากระยะไกลได้ โดยไม่ถูกดักจับสัญญาณ ความสามารถในการบินในระดับสูงและเข้าสู่ชั้นบรรยากาศใหม่อย่างรวดเร็ว ยังเป็นจุดเด่นที่ทำให้มันหลบเลี่ยงระบบตรวจจับได้อย่างมีประสิทธิภาพ สิ่งที่น่าสนใจคือ 28 รูปีซาแมตไม่ได้ถูกออกแบบมาเพียงเพื่อการโจมตี แต่ยังเป็นเครื่องมือในเกมยุทธศาสตร์ระดับโลก เพื่อสร้างสมดุลทางอำนาจระหว่างประเทศมหาอำนาจ การที่รัสเซียยังคงลงทุนพัฒนาอาวุธประเภทนี้ในปี 2026 เป็นสัญญาณว่าการแข่งขันด้านอาวุธนิวเคลียร์ยังคงร้อนแรง โดยเฉพาะในยุคที่เทคโนโลยีด้านอาวุธกำลังก้าวล้ำไปอีกขั้น หากคุณเป็นคนที่สนใจในเทคโนโลยีการทหาร ขีปนาวุธและนวัตกรรมด้านยุทธศาสตร์ระดับโลก วิดีโอนี้คือคำตอบเพราะเรานำเสนอข้อมูลเชิงลึกในภาษาที่เข้าใจง่าย พร้อมภาพประกอบที่ทำให้คุณเข้าถึงเทคโนโลยีลับระดับสูงของขีปนาวุธรุ่นนี้ได้อย่างชัดเจน ขอบคุณที่รับชมและอย่าลืมกดติดตามช่อง Car Rides เพื่อไม่พลาดทุกอัปเดตเกี่ยวกับอาวุธล้ำยุค รถยนต์น่าสนใจและเทคโนโลยีจากทั่วโลก